ครับสวัสดีนะครับผมอยู่กับของบ่าวอีสานพี่น้อง มาฮอดจอดถึงเรียบร้อยมาพ้ออีหลาน้อยเฮา
อ่ะพี่ออฟลำถวายปู่ด้วยครับพี่ออฟเอากรไหนก็ได้ลูก
อีหลาน้อยเฮา กำลังขอพร จากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่
พี่มอสพี่มอสเดี๋ยวดูว่าพี่ออฟ sound engineer ดูด้วยพี่ออฟจะร้องเพลงไหน
อยากเห็นผู้ใดก็บ่ฮักนะครับ
สวัสดีครับโอ้โหผมมาหอด
ครับ แม่นครับเพิ่งมาฮอดเมื่อกี้เลย
ผมก็จะมาหอด
<laughs> เปียกฝนมาแต่หนองบัวพู้นผมก็เลย
อ๋อน้องตันครับ น้องตันอยู่นี่ไหมตันอรรถพล น้องตันเอ่อพี่ออฟบอกว่าอยากรำใส่แคน
มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง
โอ้ไม่เป็นไร
หลาน้อยเฮา พ่อแหลมพ่อโจเราผมเนาะพ่ออาทิตย์ พ่อหลอด กานต์ชัย มากับไผ
มากับแม่ ตอนแรกมาผู้เดียวแหละ มาบัดนี้มาแวะบ้านบัดนี้แม่ว่าอยากมาเฮ็ด
อ๋อ
แต่ว่าเขาเจ้าให้เพิ่นท่าอยู่ห้องที่พักเก่าเขา
ห้องมีห้องว่างบ่ซั่น
ของผมอยู่เต็ม เต็มแล้ว
หาห้องพักบ่ทันได้ได้อยู่
ท่านใด บ่แน่ใจเด้อผมบ่แน่ใจคือ
ข้าขอยอนอมือนอน ปางเพียงชายไก่สอง ละไหวถึงคุณออกปองลีนท้องกาลวิคุณ ให้มาอยู่ดอกสุธรรม ละเชิญจะมาดื่มน้ำยามข้าแต่งเจ้าขันไทย ละขอถวายขันผู้ บุรีพันเดอมวนน้อย ละให้มาซอยสู่ลางถึงโตนางโตพระเอกเสกคาถายอดอ่อเราย่อขึ้นว่าใสเสียง และยามผมลาม อย่าให้ผิดพลาดเพียนให้มันเลือนน้อยไหล ลำแมนสิลำก่อนได้ ให้มัดใจแฟนแฟนไว้ เราฝากตามไม่โค คนน้อย ลอยตามลม หอมคืออม ไปยาวโอ้ ยาว ละออกสุลพ้นมาเมื่อนี้สิบอกข่าว หมอลำดาวในยุคนี้เอ อกำลังสร้างแม่นหงเฮืองโอ้ยเดละน้อยโอ้ย ละนา สาธุครับ ใบอ่อนยอคูลำเพลินครับ
ฝนฝนฝน
และเจ้าเปิดผ้าตั้งแจ้งสว่างสิมองจัน ละแสงลำพังขันมักมอมพนางนอคน โต ละมโนของบักอายหากเจ้าหลายบ่วินวาง ละนวลน้องนางหากน้องให้ฟังอาย แม่นสิไข่ นอคนไทย โอ้ย ละนา สาธุอีแม่ติดเทิงที ขอบคุณครับ และจังเปิดผ้ากั้งแจ้งสว่าง อยู่ในตา ละออบสัวพ้นมา อย่าท่าทางเลยน้องอย่าท่าทาง ไล่เด้อน้อง ขอบคุณครับ
ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทั้งสองบาทซันไว้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจมาหอดจอดถึงกันเนาะครับผม คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆสวัสดีครับ